สวัสดีครับ เป็นไงบ้างสบายดี
สวัสดีครับ
วันนี้ผมมาตีกอล์ฟแถวนี้ผมก็เลย จะมากิน
อ่า
<laughs> วันนี้มาร้านลุงหม่อมลุงหม่อมเป็นเพื่อนลุงม่อนที่สถาปัตย์ตอนนี้มาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ภรรยาลุงหม่อมทำ padthai อร่อยมากๆก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยลุงหม่อมเนี่ยก็อร่อยเพราะว่าลุงหม่อมทำขายมาก่อนนี่เร่งไหมครับเล็งน้ำเดือดไม่เดือดเนี่ยครับ
อืม น้ำเดือด
เดือดไหมครับ
ใช้ได้
ฝีมือครับฝีมือฝีมือ ลวกเส้นกันเป็นเอกลักษณ์ ภาษาอิตาเลียนเขาเรียกว่าลวกแบบอัลดันเต้ ที่สูตรสุโขทัยนี่เขาใส่ไปอะไรบ้างครับทำไมถึงเรียกว่าสุโขทัยนะ
เป็นก๋วยเตี๋ยวพื้นถิ่นของ ภาคเหนือตอนล่างครับ สุโขทัยตากพิษณุโลกแล้วก็ กำแพงเพชร
อืม
กำแพงเพชรเขาก็จะเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวทากังลาวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่จริงๆสมัยก่อนเขาเรียกก๋วยเตี๋ยวเฉยๆพอมากรุงเทพแล้วเขาถึงได้บอกว่าเออ
ครับ
อันเนี้ยก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเอกลักษณ์ของมันก็คือมันจะปรุงรสไว้ด้วยน้ำตาลปี๊บแล้วก็มะนาวแล้วก็มันก็จะมี
อืม
ถั่วฝักยาวสไลด์มา
ถั่วฝักยาวมันจะไม่เหมือนก๋วยเตี๋ยวไทย น่ากินมากๆครับ ก็ทนไม่ไหวแล้วขอกินก่อนแล้วกันเพราะว่า โอ้โหน่ากินเหลือเกิน น้ำลายไหลตลอด ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย แซ่บเปรี้ยวหวานเผ็ดมาครบ เส้นลวกดีด้วยนะหนืดๆเลย บอกเลยถ้าร้านเนี้ยอยู่ในห้างนะขายได้ชามละ300ก็มีคนกิน นี่ลุงเอกเพิ่งมาครับ
โอ้ น่ากินมาก
ผมร้านนี้ปกติผมไม่ปรุงเลยนะมาถึงผมกินเลยอ่ะคือ
อืม อืม
สูตรนี้อร่อยจริง
ถ้าชอบรสเข้มข้นอะเข้มข้น
ๆอืม
ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่พริกนิดหน่อยได้
อืม คือเกือบจะปรุงมาแล้วอ่ะ
นั่นเหรอ อืมถูกไหม อืม
สุดยอดนะ
อร่อยอร่อย
เดี๋ยวรอลุงเอกอยู่ลุงจ้อนจะมาไหม
ต้นมา
ผมสั่ง padthai รอไว้ให้แล้วครับ
เกือบไม่ทันน่ะ วันนี้ลุงจ้อนมาอยู่ที่ก๋วยเตี๋ยวไทยสองกรุงครับ แถวๆคลองหลวง ได้มาแล้วอันนี้ได้มาแล้วให้ดูก่อนกล้องนี้ก่อนนะกล้องนี้เฮ้ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวก้มกล้องหน่อย เห็นป่ะเห็นป่ะอันนี้คือวุ้นเส้น padthai มาถึงเราก็ต้องดำเนินการนี้ก่อนมะนาวครับมะนาวเพิ่มอรรถรส
ใจเย็นครับ ตอนนี้ลุงน้ำลายไหลมาแล้วอ่ะ
บีบมะนาวไปก็คิดถึงลุงอั๋นไป
โอ้โห
คลุกแบบเร็วๆสโลว์มาได้สวยหน่อย
ควันขึ้นอย่างสูง
ไม่ไหวแล้วลุงจอนก็ต้องทำการชิม แล้วนะ
ลุงเอกมองอย่างยิ้มยิ้ม
น้ำลายไหล
คำแรกก็โดนเลย คำแรกอร่อย คือผัดไทยเวลากินร้อนๆมันใช่เลยนะ
อืม
อร่อยนะลุงม่อน
อืม
กินต่อไป กุ้งเขาก็ ไซส์ปานกลางปานกลาง ได้มาหลายตัวเลยจานนี้ได้กุ้งมา4ตัว ใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้แนะนำ ขออนุญาตใช้มือ
โชกุน
ตัวกลางต้องมีกุ้งหน่อยกุ้ง This is a กุ้ง
ได้
เดี๋ยวจะพอได้ไงระดับลุงลุงมาแล้วนี่หลังจากลุงจ้อนชิมผัดไทยไปก็ต้องขอลองอันนี้หน่อยแหละก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยแต่ไม่ต้องไปไกลถึงสุโขทัยนะครับกินที่คลองหลวงปทุมธานี จานนี้เรียกง่ายๆว่าเนื้อกระเทียมพริกไทยไข่ดาว ไม่ผมแค่อยากรู้ว่า เป็นสถาปนิกอยู่ดีๆแล้วพลิกมาเป็นทำธุรกิจร้านอาหารได้ยังไง
ก็นั่นน่ะสิ
เป็นคนชอบทำอาหารค่อนข้างจะสไตล์นี้
ก็ชอบอยู่ครับตอนแรกผมตั้งใจว่าจะให้แฟนก็ทำคนเดียวร้านก่อนหน้านี้จะเป็นอยู่ตรงวังน้อยครับตอนย้ายไปอยู่วังน้อยเนี่ยมันขายดีมากมันก็เลยต้อง
ร้านอาหาร
ออกมาช่วยเขาขาย
นี่เห็นไหมบอกแล้วย้ายหนีลูกค้า
ก็ปรากฏว่าเอามาได้ตรงนี้ แล้วพอได้ตรงนี้แล้วก็
ที่ปัจจุบันนี่คือบ้านของ
บ้านเลย
ใช่ครับใช่
บ้านเลยอ๋อดีครับ
อืม
ก็เลยตั้งใจว่า จะควงสองที่เพราะว่าตรงนั้นมันขายดี
ครับ
ปรากฏว่าขายไอ้ตรงเนี้ยวันแรกๆอ่ะมันขายดี ก็เลยมาขายตรงนี้ที่เดียว padthai เนี่ยมันมาพร้อมกับไอ้ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยครับ
ออกมาเส้น
ตอนแรกที่เขาไปเรียนเนี่ยเขาไปเรียนแบบสุโขทัยมาเป็น
ฮะ
padthai สุโขทัยแล้วเขาก็ไปหาเรียนเพิ่มอีก2-3ที่
ฮะ ฮะ อืม
ตอนนี้เป็นสูตรของเราแล้ว
งั้นถ้าหากว่าจะมีคนแวะมาที่นี่ก็เรียกว่าเมนูเด็ดที่อยากให้แนะนำชิมกันก็คือ ผัดไทยกับก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยนะ
ก็ ใช่ครับก็จะมี padthai แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเนี่ยชัวร์แต่ว่าบางทีผมอยากให้ลองกินแห้งบ้างเพราะว่ามัน
ครับ
อร่อยไปอีกแบบเหมือนกัน
ทุกอย่าง
คือผมว่าร้านนี้มันเป็นร้านสไตล์คล้ายๆแบบว่าครอบครัวครอบครัวนะแล้วก็ร้านเล็กๆแต่ว่ารสชาติเขาอะมันอร่อยกว่าบางคนขับรถผ่านไปผ่านมาก็นึกว่าเป็นแบบร้านธรรมดาอะไรเงี้ยอยากให้แวะลองมาชิมดูอันนี้โชคดีรู้จักลุงม่อนก็เลยได้เจอของอร่อย ถ้ามาแถวคลองหลวง วัดธรรมกายอะไรแถวเนี้ยโฉบมาตลาดไทยขับรถเลยๆมาเล่นๆกินได้
ก็
ก็ถ้าผ่านมาทำบุญวัดพระธรรมกายนะครับ ก็แวะมาร้านก๋วยเตี๋ยวไทยสองกรุงได้ครับอยู่
เออ
ถนนเอราวัณ1ลอง search ดูใน Google ครับ Google Map ก็เจอครับ
ก๋วยเตี๋ยวไทยสองกรุง search ได้เลยมี
ครับ
ไปแล้ว
มี padthai อร่อยที่สุดในโลกครับ
จริงครับจริงครับเห็นด้วย
เรียบร้อยไปอีกหนึ่งมื้อครับผม
มา เอาด้วย
นี่นะครับ
คุ้มกับครับคุ้มกับการมากินรสชาติอร่อย
ลุงเอกชอบอะไรสุดครับวันนี้
ชอบจริงๆชอบหมดทุกอย่างนะ padthai ก็ชอบเพราะเป็นคนชอบกิน padthai อยู่แล้วแล้ววันนี้ได้กิน padthai วุ้นเส้น padthai ก็อร่อย
ครับ
ปกติไม่ค่อยได้กินแล้วก็ได้ลอง เนื้อผัด
กระเทียม
กระเทียมเนื้อผัดกระเทียมเฮ้ยอันนี้เด็ด
เด็ดเด็ดเด็ด่เด็ด
ไม ใช่เมนูเด่นแต่ว่าเด็ดใช้ได้อร่อยเลย
ครับ ลุงม่อนแล้วครับ
ผมชอบ padthai อะผมให้ padthai ที่หนึ่งนะแต่ผมก็ชอบไอ้นี่ด้วยก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยอ่ะ
อ๋อครับลุงจอนชอบ padthai เหมือนกันชอบ padthai เลยอ่ะ อร่อย คือเป็น padthai สุโขทัยเขาผสมผสานระหว่าง padthai ภาคกลางกับ padthai สุโขทัยอันนี้เป็นความแปลกที่ลุงจอนไม่เคยกิน โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับผม เจอกันครับ โป๊ะ